สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัม นะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาชม ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ชาวสวนอินทผลัมต้องเจอนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นพวกด้วงนะ ด้วงแรดด้วงงวง นะหรือด้วงสาคูนะครับ เข้าเจาะทำลายต้น ทำให้ต้นล้มตายนะครับ แล้วนะครับก็ยังมีปัญหาอื่นอีกนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็ระบาดหนักมากนะครับ ประมาณ 2 ปีแล้วฮะที่พบการระบาดนะครับ ก็คือ ตัวนี้ฮะ นี่นะครับจะสังเกตเห็นใบของอินทผลัมท่านนะครับ ก็จะเป็น มีการไหม้นะครับ แบบลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ลุกลามไป นะครับ แต่ละทางใบนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็จะมี ขุยแบบนี้นะฮะขุยที่เกิดจาก หนอนนะฮะ นะครับมารู้จักกันนะครับวันนี้ก็คือ หนอนหัวดำนะ ครับนี่ก็คือหนอนหัวดำนะที่เราจับได้นะจาก ตัดทางใบออกมานะครับ ก็จะพบว่าเป็นลักษณะตัวหนอนผีเสื้อกลางคืน ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่ง การเข้าทำลายนั้น ทำลายได้ทั้งต้นมะพร้าวนะ หรือแม้กระทั่งต้นตาล นะครับ ซึ่งเป็นที่เดือดร้อนมากนะครับพี่น้องเกษตรกร ช่วง 2-3 ปีมานี้นะครับระบาดหนักนะครับ ซึ่ง ทำให้ ผลผลิตลดลงอย่างมากนะฮะเนี่ยครับ เมื่อเข้าทำลายแล้วมันจะเข้าทำลายเป็นกลุ่มนะครับ เพราะว่ามีการวางไข่เป็นกลุ่ม นะครับ ทำให้การสังเคราะห์แสงของพืชนั้นก็ ประสิทธิภาพลดลงนะครับ เพราะว่าใบก็คือครัวของ ต้นอินทผลัมนะครับ เวลาเข้าทำลายนะครับ ก็จะ ทำให้ใบไหม้ไปทั้งต้นเลยนะครับ ถ้าหนักที่สุดก็จะเหลือแค่5 ถึง 7ทางใบนะฮะอันนี้คือหนักแล้ว เนี่ยการเข้าทำลายแรกเริ่ม จะเริ่มต้นในช่วงฤดูหนาวเนี่ยฮะ ช่วงปลายฝนต้นหนาว นะครับ เราก็จะพบการระบาดนะเริ่มจากการระบาดแบบเล็กๆก่อนนะครับ ท่านก็ต้องหมั่นสังเกตหมั่นตรวจตราแปลงของเรานะครับ อันนี้เป็น ตั้งแต่ปีก่อนนะครับปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีการระบาดมากทำให้ผลผลิตของปีที่แล้วไม่ค่อยดีนะครับ ผลผลิตลดลง อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าทางใบถูกทำลายนั้นนะครับก็ส่งผลให้การสังเคราะห์แสง ลดลง อาหารก็ส่งมา เลี้ยงลำต้นได้น้อยนะครับการสะสมอาหารก็ทำได้น้อย นะครับ นะ สำหรับวงจรชีวิตของเจ้า หนอนหัวดำนั้นนะครับก็ จะมีตั้งแต่ระยะการวางไข่นะครับก็จะมาวางไข่เป็นกลุ่มนะครับ ที่ทางใบนะครับ โดยผีเสื้อกลางคืนนะครับ เป็นตัวเต็มวัยนะครับระยะตัวเต็มวัยเนี่ยคือผีเสื้อกลางคืน อาจจะมาวางไข่เป็นกลุ่ม นะครับที่ทางใบ จากนั้นเมื่อ ฟักออกมาเป็นตัวหนอนนะครับตัวหนอนก็จะแยกกันแยกย้ายกันนะครับ ออกหากิน ไปตามทางใบต่างๆนะครับ แล้วก็ จน โตเต็มที่นะฮะ โตเต็มที่ ก็จะกัดกินทางใบไปนะครับเสียหายไปนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นระยะดักแด้นะเข้าสู่ระยะดักแด้ นะครับ แล้วก็จากระยะดักแด้ก็เข้าสู่ระยะผีเสื้อนะครับ เป็นตัวเต็มวัย นะครับก็จะ ออกไปวางไข่ต่ออีกนะครับเป็น วัฏจักรวนเวียนอย่างนี้นะครับวิธีการป้องกันกำจัดนะครับเราก็ต้องกำจัด นะในระยะตัวหนอนเนี่ยที่เราเจอใหม่ๆเนี่ยครับ คือช่วงนี้นะฮะช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ นะวันนี้ก็วันที่ 23นะฮะ เดือนตุลาคมนะครับ ช่วงนี้เองนะครับก็ ฝนเริ่มหมดแล้วก็จะเป็นลมหนาวเริ่มพัดเข้ามาแล้ว เราก็สำรวจพบว่ามีการระบาดนะ ก็ต้องป้องกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดเรา ปล่อยไว้นะ ก็จะ ใบก็จะไม่เหลือเลยนะครับ สำหรับยาฆ่าแมลงที่แนะนำนะครับก็จะเป็นฟลูเบนไดอะไมด์นะครับ ฟลูเบนไดอะไมด์ตรงนี้ก็ ตัวนี้เป็นยี่ห้อทาคุมินะฮะ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับมีแบบทั้งชนิด ผงแล้วก็ชนิดน้ำนะครับ ทาคุมินะครับที่มีสัดส่วน 20% นะครับตัวยานะครับ ก็ใช้ฉีดพ่นนะฮะสำหรับลำต้นที่ยังไม่สูงมากนะครับ ยังอยู่ในระยะของหัวพ่นที่พ่นได้นะครับ นะ แต่ถ้าลำต้นสูงใหญ่กว่านี้นะครับก็จะเป็น อิบาเมกตินนะฮะ นะครับ อิบาเมกตินที่เอามาอัดเข้าลำต้นเลยนะครับ อันนั้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะซึมผ่านเนื้อเยื่อขึ้นไปนะครับอันนั้นสำหรับลำต้นที่สูงเกิน12 เมตรนะครับ หรือท่านที่ใช้วิธีการทาง ชีวภัณฑ์ใช้ชีวภัณฑ์นะครับก็จะเป็น ตัวเบียนนะครับ ก็ว่าจะไปขอสำนักงานเกษตรเหมือนกันนะครับก็มี สำนักงานเกษตรบางพื้นที่นะก็ มีการแจกจ่ายนะครับ แมลงตัวเบียนนะฮะ เป็นทั้งรูปแบบหนอนแล้วก็เป็นทั้งรูปแบบของ ตัวเบียนชนิดอื่นครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นวิธีการกำจัด นะ เดี๋ยวแอดมินก็จะ ฉีดพ่นยานะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วันนะครับรอ รีวิวให้ท่านชมอีกทีหนึ่งว่าผลของการใช้ยาเป็นยังไงครับประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ สำหรับทาคุมินะฮะเดี๋ยวจะ ใช้ยาทาคุมิตัวนี้นะครับก่อนนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ ปลูกอินทผลัมนะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ เมื่อพบการระบาดก็ต้องรีบกำจัดนะครับเพื่อ ผลผลิตในปีต่อไปนะครับซึ่ง เห็นไหมครับว่ามันสวนทางจริงๆนะครับกับ ราคาของอินทผลัม นะครับซึ่งตกลงทุกปีทุกปีนะ แล้วก็ตลาดก็ เหมือนกับว่า ถูกทำลายนะฮะ ด้วยหลายๆอย่างนะครับทำให้ ด้วยการ ระบบการขายผลไม้ของบ้านเรานะครับ นะฮะเป็นการ ขายของพ่อค้าคนกลาง นะเข้ามาซับซื้อหน้าสวนแล้วก็ รับไปเป็นตันๆแล้วก็เอาไปส่งขาย ยังตลาดกลางอีกทีนะฮะ ก่อนจะลงไปถึงพ่อค้ารายย่อยแล้วก็ จะตกไปถึงมือผู้บริโภคนะ ซึ่งอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่ไม่เหมือนพวกพืชอื่นนะก็คือว่า แต่ละทลายแต่ละจันทร์ไม่ได้อยู่ต้นเดียวกันนะครับรสชาติยังไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าระยะการเก็บ นะระยะการเก็บก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องชิม แอดมินเนี่ยต้องชิมเป็นจันเป็นจันนะฮะ ถึงจะตัดออกมาทั้งจันได้นะครับ บางทีต้องมาซอยขายให้ลูกค้าตัดทีละเส้น เส้นย่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ระบบของตลาดที่มีพ่อค้ากลางเนี่ยครับ จบเลยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เน้นขายเองหน้าสวนนะครับ รักษาคุณภาพไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็ปลูกอย่าปลูกเยอะนะฮะปลูกเยอะพื้นพืชอื่น นะครับ รับรองว่าไปไม่ได้นะขายอยู่ในโซนของท่านนะครับ นะ นี่เป็นทางรอดนะครับ ครับก็ ฝากด้วยนะทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ไปยังผู้ปลูกอินทผลัมทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ